พูดคุยกับทาง GDH มาประมาณหนึ่งว่าเราอยากทำแบบหนังที่มัน อีกแบบหนึ่งเลยอะแบบเนื้อหาสากลขึ้นเข้มข้นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พอพูดคุยกันก็รู้สึกว่าเห็นตรงกัน เราก็รู้สึกว่าเอออยากให้หนังมันแบบไปมากกว่า คนดูในประเทศไทย อยากให้มันเป็นแบบ คนดูทั่วโลกได้อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบมาจบที่โปรไอโปรเจกต์ HUMAN RESOURCE นี่แหละ
ค่ะ
อย่างอย่างมุมของ เอช อาร์ มันมีเรื่องอะไรมาให้เล่าเหรอ
คือผมผมผมสนใจในแง่ที่ว่าเวลา เอช อาร์ เขาต้องสัมภาษณ์คนเนอะ
อืม
แล้วเขาก็จะเจอคนทำงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเจอแบบเด็กๆที่เข้ามาแบบเรียนจบใหม่มาสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ เขาน่าจะเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนได้รับรู้ความคิดเกี่ยวกับเด็ก generation ใหม่ๆหรือเป็น รู้ว่าใครคิดอะไรยังไงหรืออะไรแบบนี้ได้เจอผู้คนแล้วมันน่าจะเป็นแบบ
อ่า
record ที่บันทึกสภาพสังคมในในจุดเวลาเนี้ยปีปี สองพันยี่สิบห้า ได้ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำทำไมเลือก cast นี้มาฮะทั้งทุกคน cast นี้ที่ได้นักแสดงแต่ละคนมา
อะไรนะครับ ออก cast
นักแสดงของคุณค่ะ
เลือกยังไงฮะพี่อู๋ดูดูอะไร
หนัง หนัง คือจริงๆผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันค่อนข้างจะค่อนข้าง realistic มากๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เลยรู้สึกว่าเราอยากลองหานักแสดงที่เป็นแบบหน้าใหม่
ไปด้วย ค่ะ
หรือว่าจริงๆมันใครก็ได้อะอะไรเงี้ยแต่จริงๆเราก็ที่ที่มา casting ก็คือมาทุกมาทุกแบบเลยนะแต่สุดท้ายก็มาจบที่สี่คนวันนี้มาสามคน
อ๋อ
สี่คนมันมีความแตกต่างกันยังไงฮะที่มาถึงเลย
ผมผมคิดว่าทุกคน character
พี่เต๋อโอ้ย
<laughs> ผมคิดว่าทุกคนทุกคนแบบ พูดไม่ถูกอ่ะหมายถึงว่ามีมีมี character ที่แตกต่างกันมากๆหรืออะไรแบบเนี้ยเออแล้วก็ เหมาะกับเรื่อง
อืม
อะไรอย่างงี้มากกว่าใช่
ชอบนักแสดงกัน
คุณเพชรค่ะ
คุณเพชรค่ะ
ครับผม
เอาอะไรมาขายคะเรื่องนี้
โอ้เอาอะไรมาขายครับ ก็คงจะเป็นบทภาพยนตร์ของพี่เต๋อนวพลนี่แหละครับที่อยากให้ทุกคนรอติดตามเป็นอีกหนึ่งผลงานของพี่เต๋อครับ
เออ
ดูด้วยลุคลุคนี้เราจะเจอใน
อาชีพ
ในหนัง
อ๋อใช่ใช่ก็จะประมาณนี้จะมีหนวดแล้วก็แต่ว่าอาจจะดูเซอร์ๆกว่า
ว้า
look ในหนังนิดนึงครับ
ค่ะ
เอ้ยในหนังจะ look ดูเซอร์ๆกว่าตอนนี้ครับผม
เจอกว่า
เราจะมาในตำแหน่งอะไรฮะในบริษัท
โอ้อัน อันนี้ยังยังบอกไม่ได้ครับพี่เต๋อบอกว่าให้ให้เงียบไว้ก่อนครับเดี๋ยวรอติดตามอีก
เอาบอกไม่ได้
ไม่ไม่เพราะว่าเดี๋ยวหนังจะฉายปลายมกราอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว
นิดนึง
อ๋อไปปีนี้
ข้อมูลเราจะฝากฝากติดตามไป
ค่อยๆทยอย
อ่าอ่าอ่า
เรื่อยๆใช่ใช่ประมาณนั้นครับ
ครับ
แต่ว่าการได้มาได้มาร่วมงานกับพี่เต๋อเป็นไงบ้าง
ครับก็ส่วนตัวของเพชรก็ดีใจมากเพราะว่าเพชรก็ติดตามผลงานของพี่เต๋อมาตลอดครับผมแล้วก็
ค่ะ
รวมไปถึงแบบนึกย้อนกลับไปยังจำได้อยู่ตอนที่โปรโมท Diary Pussy ที่เป็น movie อะครับผมตอนนั้นพี่เต๋อเขาก็ไปโปรโมทเอ่อ How to ทิ้งใช่ไหมแล้วเราเจอกันที่ขึ้นคิ้วหรือ
เอาจะทิ้งเออ
something แล้วเราก็ได้คุยกันแล้วก็แบบยังฝากตัวกับพี่เต๋ออยู่เลยแบบว่าถ้ามีโอกาสวันไหนพี่เรียกผมไป casting ได้นะครับแล้วว่าวันนี้ก็ได้มาร่วมงานกันจริงๆก็แบบส่วนตัวก็ดีใจมากครับ
ครับ เอิงเอย
แนะนำตัวเลยลูก
คำถามคืออะไรนะคะ
แนะนำตัวหน่อยลูก
แนะนำตัวเลยลูก
อ๋อ ชื่อเอิงเอยค่ะประภามณฑลเอี่ยมจันทร์ค่ะ จริงๆเอิงทำงานเป็นนักแสดงมาหลายปีแล้ว
อืม
อาจจะแบบแค่หน้าใหม่ในแบบว่า mainstream หน่อย
อ่าเป็นไงบ้างพอได้มาร่วมร่วมงานกับพี่เต๋อ
อืมเอิงเอิงรู้สึกประทับใจในในกระบวนการการทำงานของพี่เต๋อมันละเอียดอะค่ะ แล้วก็ค่อนข้างมีกระบวนการทำงานที่ชัดเจน แล้วก็ค่อนข้างรอบคอบอะคือเราไม่ใช่มีแค่แบบว่า มานั่งคุยกันแค่เรื่องบทเราได้ซ้อม อะไรก็ด้วยจริงๆแล้วก่อนถ่ายอะไรพวกนี้เราก็แบบว่า เหมือนซ้อมกันแบบเดือนนึงก่อนที่จะถ่าย สนุกมากแล้วก็แบบว่าได้เจอกับคนทั้งหน้าใหม่แล้วก็มีประสบการณ์อย่างพี่เพชรแล้วก็พี่อะตอมก็คือแบบเป็นความสามารถที่แบบแตกต่าง
เออ
เราแบบชอบมากคือแบบแต่ละคนมี input ที่ต่างกัน แล้วก็น่าสนใจด้วยสนุกมากไปเจอคนเก่งๆ
อ่า อ่ะคุณอะตอมหน้าใหม่
เรือตอมค่ะ
ครับ
สุดแล้วเราเราหน้าใหม่สุดเออ
หน้าใหม่สุดเลยเหรอฮะครับ
เออ
ก็เรียกว่าเป็นการเดบิวต์ฮะวันนี้เรื่องแรกคือต้องต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นแล้วก็ใหม่มากๆสำหรับผมครับ
เดบิวต์เลย
ก็ก็ฝากเป็นกำลังใจครับผมวันนี้ก็จริงๆต้องบอกว่าเราอ่ะในในฐานะแฟนหนังพี่เต๋อเนี่ยก็ดีใจมากๆอยู่แล้วที่ที่ได้มีโอกาส คือดีใจตั้งแต่ได้ได้ได้ถูกเรียกไป casting แล้วครับ
ค่ะ
ถือเป็นการ casting ไม่ว่าในบทบาทอะไรก็ตามเป็นครั้งแรกของผมครับ แล้วก็ตอน cast ไปก็ถามพี่เต๋อไปว่า อย่างนี้เรียกเล่นได้หรือเปล่าครับพี่
เอ้ย
อย่างนี้อย่างนี้มันมันได้ไหมเพราะว่าเราเนี่ยแสดงมากสุดก็มิวสิกวิดีโอครับอาจจะแบบเอ่อเป็นเพลงเศร้าต่างๆ
อ่า
ที่ทุกคนเห็นเราคุ้นเคยนะ เราเองก็ไม่แน่ใจว่ามามามาแสดงในลักษณะเนี้ยจะเป็นยังไง ก็ดีครับมีพี่เต๋อแล้วก็ทีมคอยไกด์ครับแล้วก็
อ่ะแล้วตอน casting คุณเอาอะไรไปซื้อ
ครับ
เอาไปเอา
ใจเขา
เอาอะไรไปขาย
ไปขายขาว
เอาจริงๆเนี่ยผมเป็นตัวเองครับผมเพราะค่อนข้างนะหมายถึงว่าคือเราเองเนี่ยไม่ใช่นักแสดงที่มีประสบการณ์มาเลยเนี่ยเราก็จะเราก็จะต้องลองผิดลองถูกเอาหน้ากล้องครับแต่พี่เต๋อก็เหมือนพี่เต๋อเห็นเห็นอะไรบางอย่างที่อยากให้ลองเนี่ยก็จะบอกให้ลองหน้ากล้องก็ครับเดบิวต์ครับ
โอ้ ค่ะ
อันนี้เราส่งไปเองหรือว่าพี่เต๋อเรียกไป
ก็จริงๆทีมพี่เต๋อติดต่อมาทางมาทางค่ายครับ
cast
ติดต่อมาที่ Y Music นะก็ผู้ใหญ่ก็บอกเออไปลองดูแล้วกัน
อ่า
แบบเปิดเปิดลองเปิดทางนี้ดูเผื่อเขาจะชอบครับ
อ่า
เออ
ครับ ก็ได้ได้เล่นจริงๆ
การการเดการเดบิวต์ครั้งนี้เป็นไงบ้าง
ครับ ตื่นเต้นครับตื่นเต้นจริงๆต้องบอกว่าเราเราเองอ่ะค่อนข้างประหม่าหน่อยๆแล้วกันเพราะที่แรกเราไม่มั่นใจ แต่พอได้ไปเจอบรรยากาศในกองเอง แล้วก็เจอวิธีการทำงานที่มันค่อนข้างค่อนข้างชัดเจนแล้วกันพี่เต๋อก็จะบอกได้อย่างตรงจุด คือเวลาเราต้องการสื่อสารอารมณ์แบบนั้นแบบนี้เนี่ยคือพี่เต๋อที่เป็นผู้กำกับก็บอกเราให้เข้าใจได้ง่าย ก็ทำงานค่อนข้างง่ายครับ happy ครับ
ค่ะ
อ่ะแล้วทำไมพี่เต๋อถึงอยากให้เขาไป cast อะครับ
อ๋อจริงๆอย่างที่ผมบอกผมค่อนข้าง open มากๆเลยรอบนี้หมายถึงว่าผมไม่ได้ fix ว่าจะต้องเป็นนักแสดงที่แบบมืออาชีพหรือที่เราเห็นกันบ่อยๆคือเรา open ทั้งหมดตั้งแต่อ่ะอย่างเพชรเนี้ยจริงๆแล้วบทเหมือนกับว่าไม่ได้บทที่ผ่านมาไม่ได้ตรงกับบทที่ที่เขากำลังจะเล่นเราก็ลองดูอย่างของเอิงเอยอย่างเงี้ยเป็นนักแสดงอิสระอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเขาเคยเล่นหนังแบบ independent มาหลายเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราคิดว่าบทเนี้ยก็ไม่ตรงกับที่ไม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 ่ได้ซ้ำกับที่เอิงเอยเคยเล่นมาอะตอมก็เหมือนกันเหมือนกับว่า
ครับ
อะตอมหรือพิมมาอย่างเงี้ยปกติก็เป็นศิลปินอ่ะ
เออใช่มีน้องพี่ใหม่อีกคนครับใช่เออ
ใช่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบ ลองดูลองดูดูทรงน่าจะได้ดู
อ่า
ดูทรงน่าจะได้
ดูดูเอ็มวี แล้วน่าจะได้ดู เอ็มวี
เออ
แล้วน่าจะได้
อ่ะแล้วตอนที่เขาส่งส่งส่งมาเราแล้วดูเป็นยังไงครั้งแรกที่เขาส่งมาแบบ
ใช่ใช่ ไม่ไม่ได้ส่งมาคือครั้งแรกเจอพี่เต๋อเลยนั่งในห้องด้วยกันเลยครับ
อ่า
ใช่ใช่ก็ค่อยๆทำไปเพราะว่าจริงๆ
ใช่เออ ใช่
เราก็จะเห็นเขาในบทบาทศิลปินนั่นแหละแต่ว่าเวลามานั่งคุยกันทำ
อ่า
casting อ่ะเราจะได้เห็นแง่มุมอื่นๆ
ครับ ครับ
เพียบซึ่งก็ลองดูในหนังได้ครับ
อย่างในฐานะผู้กำกับดูแล้วเราสามารถเดบิวต์เป็นนักแสดงท่านหนึ่งได้ไหมครับ
ครับ โอ้โห
ได้ไหมคิดว่าได้ไหม
นะครับ
ก็เพิ่งเดบิวต์ไป
ได้แหละ เออ
คืออ่า
ก็เพิ่งเดบิวต์ไป
ก็เพิ่ง
เพิ่ง
นี่แหละ
เดบิวต์ไป
เดบิวต์ไปครับเพิ่งเดบิวต์ไปครับ
อ่ะ
ฝากตัวด้วยครับ
ประมาณนั้น
ทำไมพี่เต๋อทำไมถามที่ทำไมเลือกที่จะเอาหนังเรื่องนี้ไปเปิดตัวที่ต่างประเทศก่อนกลับมาฉายที่เมืองไทย
อ๋อแค่เหมือนที่ว่าครับหมายถึงว่าเราลองคุยกันว่าจริงๆอ่ะหนังจริงๆหนังเรื่องนึงอ่ะตอนถ้าโดยปกติเราจะมองว่าเออถ้าเป็นหนังไทยเราก็ฉายคนไทยนะแต่ว่ารอบนี้เรารู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เราทำมันคนไทยดูได้แน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าเรารู้สึกว่าไอ้ point หรือประเด็นหนังมัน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 สากลมากๆแล้วก็คิดว่าอยากลองไปเปิดที่ต่างประเทศก่อนบ้างเพราะจริงๆก็ จี ที เอช ก็ยังไม่เคยทำอย่างนี้เหมือนกันหรืออะไรแบบนี้ครับแล้วก็พอทุกคนโอเคก็เลยลองส่งดูซึ่งจริงๆอ่ะมันการที่ได้เวนิสสำหรับผมมันมัน มันภูมิใจเหมือนกันนะเพราะว่า มันยาก
อืม
มันไม่ได้ว่าใครส่งไปแล้วก็จะได้หรือว่าบางบางครั้งผู้กำกับสมมติที่มีชื่อเสียงในต่างประเทศอะไรเงี้ยเขาส่งไปก็เขาก็ต้องลุ้นพอๆกับเรานี่แหละเราก็เลยรู้สึกว่าพอเวลาเราได้เราก็รู้สึกว่าแบบมาตรฐานการเลือกเขาค่อนข้างแบบยากแต่ก็แฟร์อะไรแบบนี้ฮะก็เลยรู้สึกภูมิใจที่ได้ไปเปิดที่นั่นด้วย
คิดว่ามันเป็นจะเป็น springboard ให้กับหนังเรื่องนี้มากน้อยขนาดไหนที่เต๋อสำหรับการไปเปิดตัว
โห โหจริงๆยังไม่รู้เลยครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้แต่ว่าจริงๆการที่เราพาเนี่ยไปเปิดตัวได้ที่นั่นแล้วผมว่ามันก็เป็น springboard ที่ดีมากๆแล้วเพราะว่า พอเนี่ยครับพอมันเริ่มประกาศว่า แบบหนังได้ไปที่เทศกาลนี้นะอะไรเงี้ยคราวนี้มันจะมีจากประเทศอื่นๆติดต่อเข้ามาเรื่อยๆว่าขอดูหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างซึ่งเดี๋ยวหลังจากเวนิสมันจะมีไปอีกมีไปทุกเดือนนะครับหลังจากนี้อะไรเงี้ยครับจนกว่าหนังจะเข้าฉาย
อ่า แล้ว แล้วจะมาฉายที่เมืองไทยเมื่อไหร่ฮะ
ประมาณเข้าฉายประมาณมกราตอนปลายเอ่อโทษครับเข้าฉายปลาย เฮ้ย
กระ
ปลายมกรา
ปีหน้า
เข้าฉายปลายเดือนมกราปี
กลางปี
ค่
หน้าโอ
อ่
ะ
เค
า
ก็ฝาก อดทนรอกันอีกสักนิดหนึ่ง
ได้
ครับ
แสดงเปิดมาปีหน้า
ได้ชม
เรื่อง
มา
ได้เลย
แรกของ จีดี
เลย
เอช ก็คือเรื่องของพี่เต๋อเลย
ใช่จองก่อนเลยได้
โอ้
ครับ
โอเคขอบคุณนะค
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะค
คร
ะ
รับขอบคุณ
อินเสิร์ตแป๊บนึง
ับ
ทุกคนนะ
ค่ะ
ครับ
ครับ ครับ
ครับชิดเหรอครับชิดกันนิดนึงครับพี่เขาบอกโอเคครับ
กันค่ะ
เชิญ
ครับ กล้องนู้นนะครับ
เราลูกมา
ครับ
ต้อง